นี่คุณ ฉันว่าฉันดูสายตาท่านออก เวลาที่มองยีวิทูนั่นนะ
ผมว่าผมก็มองสายตาท่านออกเหมือนกันนะว่าตอนนี้ ท่านกำลังสนใจผัวเมียจอมปลอมนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ก็น่าจะจริงนะคะ เพราะตั้งแต่ไอเวทเนี่ยมันไปหาเรื่องท่านที่สนามกอล์ฟเนี่ยท่านก็ดูสนใจอีคู่นี้มากเป็นพิเศษเลยแหละ
ผมว่าถ้าท่านสนใจขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วก็ เราควรจะได้อะไรจากเรื่องนี้หน่อยคุณว่าไง
คืนนี้คุณจะออกไปข้างนอกอีกเหรอคะ
อ๋อ ผมลืมบอกคุณเลยอ่ะพอดีผมมีนัดกับลูกค้าไว้จะคุยงานกันต่อ
อื
นะ
ม
เอ้ย
ป๋าค่ะ หนูรอป๋าอยู่นะคะ ตอนนี้เพื่อนคุณน่ะเป็นอีพวกนี้ไปแล้วเหรอ
เฮ้ย คุณรู้ password ผมได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง คุณบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าอีกะหรี่เนี่ยเป็นใคร
ก็ไอเด็กเอ็นตามผับทั่วไปแล้วผมจ้างพวกเขามาเนี่ยมา entertain ลูกค้าก็เท่านั้นโอ๊ย
ไอ้ทุเรศ เด็กเอ็นที่ไหนจะกล้าไลน์หาคุณแบบนี้ฮะ
นี่คุณจะดราม่าทำไมเนี่ยฮะหน้าผมไม่ลอยหมดแล้วเนี่ย
นี่คุณมันชั่วจริงๆเลยนะ คุณเอาฉันไปขายตัวให้กับท่าน แล้วคุณก็เอาเงินเนี่ยเงินที่ได้เนี่ยไปเลี้ยงกะหรี่พวกนี้เหรอ
สงบสติอารมณ์หน่อยคุณสาผมบอกว่าไม่มีอะไรไง
มันจะไม่มีได้ไงคุณคิดว่าฉันโง่เป็นควายหรือไงอ่ะคุณจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะไม่ไม่
คุณสา หยุดคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยผมบอกว่าหยุด
ไม่ได้ คุณบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าทุกวันนี้คุณไปนอนกับมันใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นแหละคุณสา
มันจะไม่เกี่ยวได้ไงก็คุณเอามันอ่ะคุณไม่เอาฉันอ่ะ
อ๋อ ที่โวยวายอยู่เนี่ย คืออะไร ของขาดว่างั้น พอช่วงนี้ไอ้แก่นั้นไม่เรียกหน่อยอยู่ไม่ได้แล้ว ใช่ป่ะ
ทำไมคุณนี่มันอย่างนี้อย่างนี้
คุณสา
ไอ้มันใหญ่
สา คุณเป็นบ้าเลยเนี่ยไม่
คุณชนะคุณกลับมาอยู่นี่หยุด
หาเรื่องไม่เว้นวันเลย
หยุดหยุดหยุด
อาทิตย์นั้นลับลาไป สิ่งที่ฝันหวังไว้กลับหายไปกับตาจบลงแล้วทางเดินที่ผ่านมาไม่มีความหมาย